สวัสดีครับ พบกับ CGS-CIMB Research Live ประจำวันที่ 9 มีนานะครับ ก็วันนี้ก็เข้าไป กลางสัปดาห์ แล้วก็ เป็นสัปดาห์ที่ถือว่าตลาดผันผวนมากนะครับ นานๆจะได้เห็นเมื่อวานนี้ นะครับ ตลาดลงไป 40-50 จุด แล้วก็ดีดกลับหมดนะครับ ลบลงแค่ 6-7 จุดนะครับ นักลงทุนต่างประเทศยังคงเป็น ผู้ซื้อสุทธินะครับ ในขณะที่นักลงทุนภายในก็ยัง มีการขายออกมานะครับ <coughs> เมื่อวานนี้นะครับ ช่วงบ่ายๆก็ถือว่าเป็นช่วงที่ ทิศทางตลาดความผันผวนเนี่ยเกิดขึ้นสูงมากนะครับ ช่วงเช้ามีแรงขายทำกำไรมานะครับ เมื่อดัชนีหลุดที่ 1,600 จุดนะครับ พอหลุดปั๊บ นะครับ ช่วงบ่าย ไม่นานลงไป 5,580 ก็ดีดตัวกลับขึ้นมาอย่างรวดเร็วนะครับ เดิมทีนะครับเราก็ให้แนะนำนะครับให้ซื้อที่ 1,610 ถึง 1,600 นะครับ ก็ปรากฏว่า ดัชนีก็ลงไปมากกว่าที่เราคาดเอาไว้นะครับ คือหลุด 1,600 แต่ว่า ก็หลุดลงมาก็สามารถดีดกลับได้หมดนะครับ ประเด็นตรงนี้ถือว่าน่าจะเป็นจุดสำคัญที่จะมองให้เห็นว่า นะครับก่อนหน้านี้เนี่ยในตัวเราเองนะครับก็มองว่านักลงทุนต่างชาติเนี่ยคงไม่ซื้อตลาดหุ้นไทยเพิ่มแล้ว คงจะมีการ ทยอยขายหรือทริมขายไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่า สภาพตลาดเนี่ยมันยังไม่เอื้ออำนวย แต่พอ นะครับมันลงไปลึกๆนะครับ แต่ตัวนักลงทุนต่างประเทศก็นะครับหวนกลับเข้ามาซื้อใหม่ มันกำลังจะบอกว่านะครับ ตัวนักลงทุนต่างชาติเนี่ยก็คง อาจจะมีมุมมองเขาเรียกเป็นในตลาดหุ้นไทยน่าจะมีมุมมองในเชิงของภัยที่หลบภัยนะครับ ก็คือว่าเป็น safe house อันหนึ่งของการลงทุนนะครับ เพราะว่าถ้าดูจาก paper ของในรอยเตอร์วันนี้ ที่เขาเขียนกันนะครับในตลาดต่างประเทศเนี่ย ตลาดที่นักลงทุนต่างชาตินะครับหลบภัยมากที่สุดเนี่ยก็เป็นตลาดลาตินอเมริกานะครับ ตลาดหุ้นในลาตินอเมริกาเนี่ย นะครับ ขึ้นค่อนข้างจะแรงนะครับไม่ว่าวัดอยากแบบไหนก็มองว่า เหตุก็อันที่หนึ่งก็คือว่า อาจจะได้รับผลกระทบจากสงครามระหว่างยูเครนรัสเซียค่อนข้างจะต่ำ เป็นตลาดที่มีสินค้าโภคภัณฑ์พวกแร่อะไรต่างๆเยอะมากนะครับแล้วที่สำคัญที่สุดที่เขาเขียนกันก็คือว่า valuation ของตลาดลาตินอเมริกาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะไม่แพง ส่วนในอาเซียนของเราก็คิดว่าคงจะไม่ด้อยกว่านั้นเพราะว่าเมื่อวานเราก็เล่าให้ฟังแล้วว่า ในอาเซียนก็นักมีการ paper ที่เขียนว่าตลาดอาเซียนก็เป็นตลาดที่เป็น ที่หลบภัยของนักลงทุนจากรอบนี้เหมือนกันเพราะฉะนั้นในตลาดหุ้นไทยก็เราคิดว่าน่าจะเป็นตลาดหนึ่งที่อยู่ในเป้าหมายตรงนี้ท่านอย่าลืมนะครับว่า นักลงทุนต่างประเทศที่ซื้อตลาดหุ้นไทยที่ซื้อมารอบที่ผ่านมาเขาก็เริ่มซื้อที่ประมาณ 1,615 ตรงนี้นะครับขึ้นไป ถึง 1,700 กว่า ขนาด 1,700 ต้นๆนะครับเขายังไม่ขาย นะครับ พอลงมาตรงนี้เข้า ต่ำกว่าทุนเดิมของเขานะครับเขาก็เริ่มที่การขยับก็มีการซื้อเพิ่มถึงแม้ว่า ซื้อยังไม่มากแต่ว่า มันกำลังสะท้อนว่าเขาไม่ไปไหน นะครับยังไม่หลบไปไหนยังคือยังอยู่ในตลาดหุ้นไทย แล้วมีสิทธิ์ถ้าดัชนีผันผวนมากๆก็อาจจะซื้อกลับคืนได้แรงแล้วเมื่อวาน ก็ซื้อปรากฏว่าคงน่าจะเป็นการซื้อกลับในตัวของกลุ่ม ธนาคารพาณิชย์นะครับในกลุ่มธนาคารพาณิชย์เองก็อย่างที่ทราบกันนะครับก็ในปีนี้ถึงแม้ว่าจะมีอัตราการเติบโตทางเศรษฐกิจหลังจากนี้ไป จะชะลอตัวสินเชื่อจะ ค่อนข้างจะยังไม่ดีขึ้นแต่ว่าก็มีปัจจัยบวกเหมือนกันถ้าเป็นเทรนด์ดอกเบี้ยขาขึ้นตัวนิมตัวอะไรเหล่านี้นะครับแล้วก็ธนาคาร กลุ่มธนาคารพาณิชย์ผ่านการปรับนู่นปรับนี่มาเยอะมากแล้วนะครับ เราคิดว่าหลังจากนี้ไปผมว่านักลงทุนต่างประเทศเนี่ย นะครับน่าจะมีการ หลังจากนี้คงจะมีการซื้อวันนี้คงจะเป็นกลุ่มใหญ่เหมือนอีกนะครับก็คือไล่ขึ้นกลับไปนะครับที่ โดยเฉพาะกลุ่มที่เป็นเป้าหมายในการซื้อเราคิดว่าคงจะเป็นกลุ่มพลังงาน ถ้าเรามาดูในมุมมองกลุ่มพลังงาน กับในตอนนี้ราคาน้ำมันก็ยังอยู่ที่130 เหรียญนะครับก็มีหลายเจ้ามากนะครับตอนนี้บางเจ้าก็บอกว่าจะปรับขึ้นไป200บางเจ้าก็300แล้วก็มีนะครับโดยเฉพาะในรัสเซีย นะครับออกมาให้ข่าวว่าน้ำมันจะถึง300ส่วนที่200ก็มีของมีเมอร์ลินมีของออสโลของนอร์เวย์บริษัทนอร์เวย์ที่บอกว่า200แต่ว่าถ้าเราดูจากตัว ที่เราดูบ่อยๆอย่างตัวของโกลแมนแซก โกลแมนแซกเนี่ยหลังจากที่ปรับน้ำมันขึ้นมาต่อเนื่องระยะล่าสุดก็ออก paper มาอีกนะครับเรื่องของทิศทางราคาน้ำมัน ก็ปรับน้ำมันในช่วงของ short term จากที่เขาเคยปรับมา115ตัวนี้เป็น135นะครับในปีนี้นะครับ บางคนก็บอกว่าราคาน้ำมันเนี่ยนะครับอาจจะขึ้นไม่นาน นะครับอาจจะขึ้นเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวก็ลงต่อแต่ว่าถ้าเราไปดูการคาดการณ์ของโกลแมนแซกนะครับโกลแมนแซกคาดมา2ปีเลย ก็คาดปีนี้นะครับอยู่ที่135ส่วนปีหน้า ก็คาดว่าจะอยู่ที่115เหรียญนั่นก็หมายความว่า ราคาน้ำมันยังยืน100เหรียญก่อนต่อไปอยู่อีกระดับหนึ่งถ้าของเขาถูกนะครับ เพราะฉะนั้น มุมมองณตรงนี้ผมคิดว่าหุ้นพลังงานน่าจะเป็นหุ้นที่ ยังน่าจะ เล่นได้ต่อเนื่องไปนะครับทีนี้ถ้าเรามาดู ปฏิกิริยาของกลุ่มนะครับเมื่อเราคิดว่าตลาดหุ้นรอบนี้นะครับจากลงมา 1,580 แล้วดีดตัวขึ้นมาใกล้ๆ 1,620 เราคิดว่า 1,650 ทำได้แบบสบายๆในรอบนี้นะครับเพียงแต่จะผ่านหรือไม่ผ่านก็ดูกันอีกทีแต่ว่า 1,650 เนี่ยเราคิดว่าในสัปดาห์นี้น่าจะเห็น ทีนี้กลุ่มอุตสาหกรรมถ้าเรามาดู กลุ่มอุตสาหกรรมเนี่ยถ้าเราวัดจาก2มิติก็คือตั้งแต่ต้นปีมาถึงปัจจุบันหรือตั้งแต่ วันที่ รัสเซียโจมตียูเครนเนี่ยนะครับ มันก็ให้ผลคล้ายๆกันรูปด้านซ้าย เราแสดงตั้งแต่ต้นปีมาถึงปัจจุบันนะครับหุ้นกลุ่มอุตสาหกรรมที่เขียน DS เนี่ยหมายถึงว่าใน Data Stream ก็คือไม่ใช่ sector ที่ถูกกำหนดมาจากตลาดหลักทรัพย์ คือเหมือนยกตัวอย่างเช่น DS Bank เนี่ยมันในนี้มันมีอยู่ทั้งหมด6ตัวเท่านั้นก็คือหุ้นธนาคารใหญ่กับกลางไม่มีธนาคารเล็กนะครับหรือพลังงานก็มีเฉพาะ มีอยู่ 4-5 ตัวมันก็แยกมาเป็นผลิตไฟฟ้าได้ในทำนองนี้ <coughs> นะครับ หากเรามาดู เอาในช่วงที่ว่าสำคัญดีกว่านะครับอันนี้คือตั้งแต่ต้นปีถึงปัจจุบันกลุ่มชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ลงลึกที่สุดในตรงนี้นะครับ แต่ถ้าเรามาดูในช่วงของวันที่ทาง รัสเซียโจมตียูเครนเนี่ยครับกลุ่มที่ สามารถยืนได้แดนบวกมีอยู่3กลุ่มเท่านั้นเราไม่ได้แสดงกลุ่มทั้งหมดนะครับแต่ว่ากลุ่มสำคัญกลุ่มที่ยืนแดนบวกได้ก็คือกลุ่ม healthcare กลุ่มโรงพยาบาลนะครับกลุ่มพลังงาน แล้วก็กลุ่มสื่อสารที่ยืนอยู่ได้นะครับส่วนกลุ่มที่ลงนะครับจาก ลงมากลงน้อยไปถึงมากนะครับก็คือกลุ่มของค้าปลีกนะครับกลุ่มของ Real Estate ก็คือกลุ่มของอสังหาริมทรัพย์ ตัวแบงก์ครับลงเป็น ลึกเป็นอันดับ 3 กลุ่ม chemical นะครับแล้วก็กลุ่มชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์นะเพราะฉะนั้นเมื่อวาน นะครับมันไม่แปลกที่มันกลับมีแรงซื้อของกลุ่มธนาคารขึ้นมานะครับค่อนข้างจะลากตัวธนาคารกลับขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเรามาดูอีกกลุ่มในกลุ่มพลังงานเองเนี่ยนะครับอย่างที่ท่านทราบว่ามันคงเล่นวนเวียนอยู่ 2-3 ตัวนี้นะครับ แต่ว่า ตอนนี้เนี่ยครับถ้าเราไปดูในตัวของ ค่าการกลั่นเนี่ยตอนนี้ค่าการกลั่นก็สามารถที่กลับมานะครับยืนได้ดีเพราะฉะนั้นเรามองว่า เมื่อ ตัว upstream นะครับก็คือตัวต้นน้ำอย่างตัวปตท.หรือปตท.สผ.ก็เล่นกันแล้วขณะที่น้ำมันยังไม่สูงมากมากกลุ่มนี้เนี่ยอาจจะหยุดแต่ว่ากลุ่มที่จะตามมาเล่นเนี่ยผมคิดว่าหลังจากนี้น่าจะเป็นกลุ่มของพวกโรงกลั่นหรือพวกปิโตรนะครับที่มองว่า ราคาของต้นทุนพลังงานอาจจะยังไม่สูงนะครับและนอกนั้นก็เป็นกลุ่มของตัวของอาจจะเป็นตัวถ่านหินทีนี้เรามาดูในตัวของถ่านหินนะครับที่เขียนว่าอาเซียน DS Go นี่ก็คือว่า เป็นบริษัทผู้ผลิตถ่านหิน ในอาเซียนนะครับ ที่มีในส่วนใหญ่ก็ที่ในที่เราโชว์นี่ก็มีในประเทศไทยฟิลิปปินส์และก็อินโดนีเซีย 2-3 บริษัทนะครับ เราก็ จับจุดมาตั้งแต่ต้นปีมาถึงปัจจุบันเราจะพบเลยว่า ราคาถ่านหินเนี่ยพุ่งขึ้นนะครับเส้นสูงสุดนี่คือเส้นถ่านหิน แล้วเส้นที่2กับที่3นี่ครับก็เป็น เหมืองถ่านหินของอินโดนีเซียหมดนะครับส่วนของไทยเนี่ยนะครับขึ้นได้เพียง 14% เท่านั้นเองจากต้นปีบ้านปูในขณะที่ในอินโดนีเซียเนี่ยขึ้นระหว่าง 44% กับ 60% นะครับไอ้ตรงนี้มันอาจจะบอกได้น้อยหนึ่งนะครับว่า ของเราเนี่ยยังพอมีแกปนะครับที่ให้ขึ้นได้นะครับไม่ต้องคงจะไปสูงเท่ากับในอินโดนีเซียไม่ได้เพราะความสมบูรณ์ของเหมืองแร่อะไรคุณภาพของความร้อนอะไรมันอินโดนีเซียมันโอเคกว่าแล้วก็เป็นประเทศที่มีการส่งออกนะครับโดยตรงนะครับ แต่ว่าอย่างน้อยๆเนี่ยตัวบ้านปูผมคิดว่าตรงนี้ระดับราคาเนี่ยยังสามารถที่จะวิ่งต่อได้นะครับ เพราะฉะนั้นภาพโดยรวมนะครับโดยวันนี้เนี่ย เรามองว่าตัวทิศทางตัวตลาดเนี่ยนะครับ มันจะไปต่อนะครับเพราะว่า คือต้องคิดอย่างนี้ว่านะครับสภาพตลาดตอนนี้เนี่ยมันรับข่าวหนักๆมาพอสมควรแล้วนะครับมันมาระหว่างกลางทางแล้ว นะครับเราไม่รู้ปลายทางก็จริงแต่มันมาระยะเวลาไกลแล้วตั้งแต่ภาวะของสงคราม ภาวะของการแซงชั่นทางเศรษฐกิจเนี่ยภาวะน้ำมันเนี่ยตลาดเนี่ยเริ่ม ซับ แรงกระแทกมาตลอดนะครับเอาง่ายๆให้ท่านคิดอย่างนี้ว่า ตั้งแต่ต้นปีมาถึงปัจจุบันเนี่ยความหนักของรอบนี้เนี่ยนะครับ ตลาดหุ้นทั่วโลกครับตอนนี้อยู่ในเขตการปรับฐานหมดแล้ว ดาวโจนส์นะครับ S&P 500 Stoxx Euro 600 นิเกอินะครับพวก MSCI เอเชียไม่รวมญี่ปุ่นแล้วก็ MSCI World ลงมากกว่า 10% หมดแล้วเพราะฉะนั้น 10% ก็คือการปรับฐานนะครับเพราะฉะนั้นให้คิดเอาดีนะครับว่าตัวตลาดหุ้นไทยลงยังไม่ถึงนะครับก็ถือว่าเป็นตลาดที่ของเราลงประมาณ8นะครับ คำจำกัดความที่เข้าสู่ในการปรับฐานคือมากกว่า10นะครับ เพราะฉะนั้นก็นะครับก็ถือว่าตัวตลาดหุ้นไทยก็แอบสอบตัวผลแรงกระทบมาพอสมควรเพราะฉะนั้นถ้าแรงกระทบ ไม่หนักกว่านี้นะเราคิดว่าตัวตลาดเนี่ยครับน่าจะค่อยๆซึมขึ้นหาข่าว ใหม่ๆขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับเราก็มอง แนวรับอยู่ที่ 1,615 ถึง 1,610 ส่วนแนวต้านเรามองไกลนะครับวันนี้มองว่าอย่างน้อยๆเปิดกระโดดนะครับ 1,635 ถึง 1,640 นะครับ วันนี้ก็การกระจายหุ้นก็เล่นกระจายไปเลยนะครับก็มี AOT บ้านปู CRC IRPC IVL ปตสผ SCB แล้วก็ตัวท็อปนะครับ ส่วน นักวิเคราะห์ในกลุ่มของอสังหานะครับก็มีการแนะนำตัว ANAN เนี่ยนะครับให้ขาย นะครับราคาเป้าหมายอยู่ที่ 1.1 บาท ส่วนหุ้นทางเทคนิคมี 2 ตัวนั่นคือ Advance นะครับราคาแนวรับอยู่ที่ 226 ถึง 224 บาท ส่วนแนวต้านอยู่ที่ 235 240 แล้วก็ให้ stop loss ถ้าราคาหุ้นปิดต่ำกว่า 220 ส่วนอีกตัวหนึ่งคือ FN นะครับ FN แนวรับอยู่ที่ 2.94 ถึง 2.86 ส่วนแนวต้านอยู่ที่ 3.2 ถึง 3.3 ให้ stop loss ถ้าราคาหุ้นปิดต่ำกว่า 2.7 บาทนะครับ ฝ่ายกลยุทธ์แล้วก็นะครับการลงทุนของเรามีแค่นี้สำหรับวันนี้พบกันใหม่ นะครับในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ